คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 24 พฤษภาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริการอบชิงชนะเลิศสายตะวันออกครับ เป็นการพบกันเกมที่ 2 ระหว่างบอสตันเซลติกวันนี้ยังคงเปิดบ้านทีดีการ์เด้น 7 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยต้อนรับการเยือนของทีมม้ามืดอินเดียนาเพเซอร์ โดยเจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับโค้ชยังเป็นโค้ชหนุ่มอย่างโจมัสซูล่าครับ จะได้ดวลกับโค้ชจอมเก๋าอย่างริกคาสุไลครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ผลงานการดวลกันในเกมแรกชัยชนะตกเป็นของเจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับเฉือนชนะไปได้แบบหวุดหวิดในช่วงต่อเวลาพิเศษ โดยจบไปด้วยสกอร์ 133 ต่อ 128 ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัม 36 แต้ม 12 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลครับ เสริมด้วยจูฮอลิเดย์วันนั้นโดดเด่นมากครับการ์ดตัวเก่าตัวนี้ครับ 28 แต้ม 7 รีบาวด์ 8 แอสซิสต์ส่วนคู่ของเททัมอย่างเจเลนบราวน์ 26 แต้ม 7 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ครับ ก็มีส่วนสำคัญในการยิง 3 แต้มตีเสมอให้กับบอสตันไปต่อเวลากับเพเซอร์ในช่วงต่อเวลาครับ และชัยชนะก็ตกเป็นของเจ้าบ้านอย่างที่ผมได้บอกไป ส่วนผู้แพ้อย่างเพเซอร์ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นไทริส ฮาลิเบอร์ตันครับ 25 แต้ม 10 แอสซิสต์เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลครับ เสริมด้วยปาสกาลเซียแคมครับดับเบิลดับเบิลเช่นกันครับ 24 แต้ม 12 รีบาวด์และไมล์เทอร์เนอร์ก็ทำดับเบิลดับเบิลอีกหนึ่งคนครับ 23 แต้ม 10 รีบาวด์ครับ แต่สุดท้ายเพเซอร์ก็แพ้ไปแบบน่าเสียดายจริงๆครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้พอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านโดดเด่นมากในเกมแรกครับสำหรับจอมเก๋าจูฮอลิเดย์ครับตำแหน่งแม่ทัพครับดวลกับแม่ทัพของเพเซอร์อย่างไทริส ฮาลิเบอร์ตันครับความสดไปที่ไทริสครับแต่ความเก๋ามองไปที่จูฮอลิเดย์ ชูตติ้งการ์ดเจ้าโล้นเดริกไวท์ครับต้องยกระดับตัวเองให้ดีกว่านี้ในเกมที่ 2 ครับดวลกับเอนดรูเนมบาร์เป็นดาวรุ่งนะฮะตำแหน่งนี้ก็ยังชอบเดริกไวท์เล่นมากกว่า Small forward ครับเจเลนบราวน์คู่ของเททัมจะได้ดวลกับแอรอนเนสมิธครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ธรรมดาครับมีความดุดันเช่นกันครับแต่เจเลนบราวน์ชื่อชั้นเหนือกว่ามาก และไปกันต่อที่ตำแหน่ง power forward ครับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมครับวันนี้จะได้ดวลกับแม่ทัพอีกหนึ่งคนของเพเซอร์ปาสกาลเซียแคมครับตำแหน่งนี้สูสีแต่ส่วนตัวผมชอบเททัมเล่นมากกว่า และเซนเตอร์คุมวงในครับฝั่งเจ้าบ้านบอสตันเซลติกยังคงใช้เซนเตอร์อย่างจอมเก่าตาหวานออลฮอร์ฟอร์ดครับจะได้ดวลกับไมล์เทอร์เนอร์ครับช่วงนี้ถือว่ามีความดุดันมากๆสำหรับไมล์เทอร์เนอร์3แต้มก็ถือว่าแม่นตำแหน่งนี้ผมว่าเพเซอร์เหนือกว่าเล็กน้อยครับ ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บครับคนสำคัญเซนเตอร์ตัวจริงของบอสตันเซลติกอย่างคริสแตฟพอซิงกิสครับยังคงมีอาการบาดเจ็บน่าจะกลับมาได้หลังวันที่ 27 พฤษภาคมครับ ส่วนอินเดียนาเพเซอร์ครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวครับอยู่กันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านบอสตันเซลติกประกอบไปด้วยจูฮอลิเดย์เดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมและอัลฮอลฟอร์ดครับส่วนทีมเยือนครับมามืดอย่างอินเดียนาเพเซอร์สและนี้ประกอบไปด้วยไทริสเฮอร์ลิเบอร์ตันเอนดรูเนมบาร์ไอรอนเนสมิธปาสกาลเซียแคมและไมล์เทอร์เนอร์สถานการณ์ล่าสุดในซีรีส์ครับบอสตันเซลติกขึ้นนำอยู่ 1-0 ครับถ้าเกมนี้สามารถเก็บชัยในบ้านได้อีกเกมครับก็จะขึ้นนำเป็น 2-0 ในซีรีส์โดยผู้เล่นที่จับคู่ matchup ดวลกันวันนี้ครับในตำแหน่ง Power Forward ผมหยิบยกเจสันเททัมครับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบอันก็มาที่ 25.4 แต้มต่อเกมในรอบเพลย์ออฟฤดูกาลนี้ครับสูงที่สุดของบอสตันครับดวลกับปัสกาลเซียแคมครับ 21.3 แต้มต่อเกมในรอบเพลย์ออฟครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 54% ถือว่ามวยถูกคู่ถูกราคาในการเล่นตำแหน่ง Power Forward ครับและทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเกมแรก Boston Celtics ครับค่อนข้างจะเล่นติดประมาทในการเจอกับเพเซอร์ไปหน่อยครับแม้มีโอกาสที่จะขึ้นนำนะฮะแล้วก็ทิ้งห่างหลายครั้งแต่ทำไม่ได้ครับสุดท้ายเพเซอร์ไล่มาตีเสมอและเกือบจะพลาดท่าแพ้ในบ้านด้วยซ้ำครับและบทเรียนจากเกมแรกครับโจมัสซูล่าโค้ชของ Boston Celtics น่าจะเน้นเกมรับมากกว่าในเกมหนึ่งครับและผลรวมของสกอร์น่าจะต่ำกว่า 225 ยืนฝั่งต่ำ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ